ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาในซีรีส์ Angel Number นะคะ วันนี้เป็นเลข สี่สี่สี่ นะคะ ก็สำหรับใครที่เห็นตัวเลขนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าความหมายของตัวเลขที่นางฟ้าเทวดาเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ แล้วเกิดการดลจิตดลใจนะคะ ให้เกิดการเห็นตัวเลขนี้ซ้ำๆ เห็นบ่อยๆ หรือว่ารู้สึกกับตัวเลขนี้ที่เห็นอย่างรุนแรงอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นเหมือนกับการซิงโครไนซ์นะคะ การเชื่อมต่อระหว่างจิตของคุณกับ คำบอกเล่าของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้สนใจตรงนี้แต่อยากฟังไพ่นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์การเลือกไพ่ไว้ให้นะคะ จะได้สะดวกนะ แล้วก็ใครที่สนใจตัวเลขอื่นๆนะ เราจะทำ playlist เอาไว้ให้นะคะ ตั้งแต่เลข หนึ่งหนึ่งสองสองสอง อะไรพวกนี้มาเลยนะ แล้วก็แต่ละคนนะคะ ใครที่มีความแบบสัมผัสในเรื่องพวกนี้แล้วอยากจะบอกเล่าสู่กันฟังก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ส่วนความหมายของเลข สี่สี่สี่ ที่เราจะได้เห็นนะคะ ก็เรียกได้ว่าในตัวไพ่ยิปซีเนาะเลขสี่เนี่ยก็จะเป็นลำดับของ Emperor หรือว่าจักรพรรดินะคะ ไพ่ซึ่งมีความเป็นคุณพ่อนะคะ เป็นผู้ปกป้อง เป็นผู้ปกครอง เป็นผู้รักษา มันอาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ต้องรับภาระการดูแลเอาใจใส่ปกป้องครอบครัว หรือแม้กระทั่งมิตรสหายนะคะ ความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ คุณเป็นคนที่จะได้อยู่ในสภาวะของการแบ่งปัน การให้ความปลอดภัยกับผู้คนนะคะ ในปกครองของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการที่ผู้หญิงคนสำคัญนะคะถ้าหากใครที่มีพลังงานเพศชายนะ อาจจะเป็น แอล จี บี ที หรือว่าเป็นคุณผู้ชายก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาหมายถึงการที่คุณนะจะเห็นผู้หญิงคนสำคัญเข้ามาในชีวิต อาจจะหมายถึงคนสำคัญที่คุณจะต้องปกป้องจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมันเป็นการเดินทางสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนมั่นคง อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรืออาจจะหมายถึงฐานะทางการเงินการงานชีวิตของคุณกำลังจะมั่นคงขึ้นด้วยการที่เทวดาเขาสั่งให้คุณน่ะซิงโครนะคะ เห็นเชื่อมต่อกับตัวเลข สี่สี่สี่ ตรงเนี้ย เขากำลังบอกว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้น รากฐานชีวิตนะคะ อาจจะหมายถึงการได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินที่มันมีความมั่นคงในชีวิตก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเห็นเลข สี่สี่สี่ นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นได้ในหลากหลายแบบ แต่เขาหมายถึงการที่คุณน่ะกำลังเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาล เขากำลังไกด์ไลน์บอกให้คุณนั้นได้เห็นอะไรบางอย่างนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้เขากำลังบอกว่าคุณจะต้องเปิดใจมันถึงจะเข้ามา เพราะงั้นใครก็ตามนะคะที่เห็นตัวเลขเนี้ยเขาอาจจะ guideline ว่าขอให้คุณเปิดใจรับกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธา ขอให้คุณนั้นกล้าที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วก็ทำตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขา guideline บอกคุณไว้นะคะ ด้วยเช่นกัน ไม่งั้นมันก็อาจจะเป็นเหมือนการบล็อกที่ทำให้ไม่เกิดความ มั่นคงยั่งยืนอะไรที่มันเข้ามาแล้วคุณบล็อกมันไว้เพราะคุณไม่เปิดใจก็เป็นไปได้นะ แล้วใครที่เห็นตัวเลขนี้ในเวลาไหนอะไรยังไง แล้วมีความคิดอะไรอยู่ในช่วงนั้นก็สามารถบอกคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เขาเห็นตัวเลขนี้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันนะคะว่าหัวข้อ pick a card ในวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการเลือกไพ่ pick a card กันแล้วนะ สำหรับวันนี้เรามาในหัวข้อ Angel Number สี่สี่สี่ นะคะ ความมั่นคงที่กำลังมาจะมีอะไรในชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณเกิดความมั่นคงในช่วงเวลานี้บ้างนะคะ ก็มาลองเช็คไพ่ pick a card กันดูนะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ กองตุ๊กตา สี่ ตัวนะคะ ก็มาดูกันว่าอันไหนที่เขาจะบอกคุณได้ชัดเจนมากที่สุดว่าความมั่นคงในชีวิตที่กำลังจะมาถึงนี้มันคืออะไรกันบ้างนะคะ และก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะคะ ยังไงก็ตามนะ อาจจะมีประโยชน์หรือว่ามี guideline อะไรบางอย่างที่เทวดาประจำตัวเขาอยากจะให้คุณมารับฟังในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่ใช่คลิปของคุณก็อาจจะกลับมาทำสมาธิเลือกใหม่ หรือว่าอาจจะแปลว่ามันไม่ใช่ไพ่สำหรับคุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ได้แล้วอะค่ะ คลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เพื่อความสะดวกในการรับฟังนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การพูดคุยคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหรือว่ารับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความสับสนกังวลทุกข์ใจทั้งหลายก็พูดคุยกันมาได้ที่เพจ Facebook MinervaTarot นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคำตอบไพ่ที่กำลังจะบอกว่าความมั่นคงที่กำลังจะมาถึงคุณนั้นมันมีอะไรอยู่บ้างไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะสำหรับหัวข้อ Angel Number สี่สี่สี่ ความมั่นคงที่กำลังจะมานะคะ ก็มาพูดถึงสิ่งที่จะมาเนี่ยมันเป็นความมั่นคงในรูปแบบไหนกันนะคะสำหรับความมั่นคงที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นในแง่ของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนอาจจะได้แฟนในอนาคตอันไกลนะคะ ใครบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์เดิมซึ่งมันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ส่วนใครบางคนนะคะ ก็อาจจะมีการถูกอกถูกใจรู้จักใครใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่า มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยรวดเร็วฉับพลัน เป็นความรู้สึกที่มันมีความสุขการ fulfill การเติมเต็มความรู้สึกภายในจิตใจนะคะ บางครั้งอาจจะไปเจอกันในสถานที่ที่มันมีผู้คนแบบอยู่ในปาร์ตี้อยู่ในงานรื่นเริงทางสังคม หรือว่าอาจจะเป็นการไปยังที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอะไรพวกนี้แล้วไปเจอกันโดยบังเอิญในสถานที่ที่คุณนั้นรู้สึกชื่นชอบที่จะไปที่จะเดินทางนะคะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ก็มีความรู้สึกความสัมพันธ์เป็นหลักเลยนะคะ ในเรื่องของความมั่นคง อาจจะเรียกได้ว่า ใครบางคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวห่วงความโสดเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ปัจจุบันนี้อาจจะเจอคนที่ใช่ แล้วก็กำลังจะสละคานทองเพื่อที่จะลงมาอยู่เป็นคู่กับเขาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนต่อไปเป็นคำแนะนำไพ่นะในการรับมือกับความมั่นคงที่กำลังจะมานะคะ เขาก็บอกว่าขอให้มีหัวใจที่ภักดีนะคะ ขอให้คุณนั้นเชื่อมั่นในมิตรภาพความโรแมนติกความรักคู่ของคุณ มีคุณสมบัติที่หลากหลายมากมายนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเชื่อได้ในสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เป็นเวลาที่มีความมั่นคงนะคะ มีสัญญาที่จริงใจ การไว้วางใจ การซื่อสัตย์ต่อกัน ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องรักษาคุ้มครองความรักของคุณ เมื่อคุณมีความลึกซึ้งทางจิตใจจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น สำหรับใครบางคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตื่นรู้หรือว่าการยกระดับการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าการทำอะไรเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณนั้นเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะเป็นการดึงดูดความรักคู่รัก คนที่มีศีลเสมอกันกับคุณเข้ามานะคะ มันเหมือนกับหัวใจสองดวงกำลังเรียกร้องหากันนะ คุณจะได้รับความรักที่ดี ขอให้คุณใส่ใจในสัญชาตญาณที่คุณมี คนคนนี้ที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ และเป็นคนที่ถูกต้องสำหรับหัวใจของคุณ ขอให้คุณวางใจและเชื่อมั่นในเวทมนต์ที่จะนำพาให้คุณนั้นได้ไปต่อด้วยกันในอนาคตนะคะ และที่สำคัญต้องไม่ลืมที่จะซ่อมแซมเยียวยาบาดแผลรักษาจิตใจ เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านไปแล้วขอให้คุณให้อภัยแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะ อย่าเอาความเจ็บปวดเหล่านั้นมามีผลกระทบกับปัจจุบันของคุณ ขอให้รักษาแผลใจให้หาย และตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณควรที่จะทำอะไรบ้างในการรักษาเยียวยาจิตใจ มันมีเรื่องไหนที่คุณยังรู้สึกติดค้างกับความรัก ยังรู้สึกไม่เชื่อใจไม่มั่นใจในความรักด้วยเหตุการณ์ประสบการณ์เก่าๆในอดีตกลับมาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเองค่ะ แล้วก็แก้ไขให้อภัย ซื่อสัตย์กับใจของคุณเองนะคะ อย่าหลอกลวงตัวเอง อะไรก็ตามที่มันยังติดค้างยังคาใจ ยังรู้สึกว่าต้องซ่อมต้องบำรุงต้องแก้ไข รีบจัดการกับมันซะก่อนที่จะเจอคนคนนี้ หรือว่าบางคนอาจจะเจอแล้วแต่ว่าพลัดพรากจากกันไป ลาจากกันไปด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนกับยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆที่เคยเข้ามาในชีวิต แล้วมันอาจจะคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณกลับมารักษาใจตัวเองก่อนที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะมันจะไปด้วยกันได้ระยะยาวและมีความมั่นคงในชีวิตคู่มากยิ่งขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ การกดไลค์ Subscribe กดแชร์ การพูดคุย รวมทั้งแลกเปลี่ยนกันมาได้นะคะ ว่าเมื่อคุณเห็นตัวเลข สี่สี่สี่ เนี่ย มันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดกำลังทำอะไรอยู่บ้างนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมช่องนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อ Angel Number สี่สี่สี่ ความมั่นคงที่กำลังจะมานะคะ ก็จะมาดูกันนะว่าความมั่นคงที่กำลังจะมาถึงคุณเนี้ยมันเป็นความมั่นคงในรูปแบบไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรุ่มหลง ความมีเสน่ห์ตัณหาราคะอะไรบางอย่าง การ อยู่ในช่วงเวลาของการดูดูใจกันไปอาการศึกษาใครบางคนกำลังจะมีใครเข้ามาในชีวิตนะคะกำลังจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเรียนรู้จะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหลงเสน่ห์เขาอย่างรุนแรง เป็นเหมือนกับความรักที่มีความชอบพอกันทั้งสองฝ่ายด้วยนะ แล้วก็เป็นเหมือนความที่แบบว่าบางทีอาจจะมีเสน่ห์กันทั้งคู่ หรือว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วคุณเองก็เหมือนกับเป็นม้าเร็วอะค่ะ เป็นอะไรอะม้ามืดเนาะ แซงทางโค้งเข้ามาแล้วแบบเบียดคู่ต่อสู้ออกไปอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาทันทีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ความมั่นคงตรงเนี้ย มันก็ยังมีทั้ง การที่ต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็การที่ต้องใช้ความอดทน การเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างจะเยอะ ถึงแม้ว่ามันเป็นเหมือนกับความรักที่มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลัน ความหลงกันแบบรุนแรง เหมือนกับอาจจะเป็นคนที่ มีความแบบเข้ากันได้ดี มีเสน่ห์ต่อกันและกันที่ดึงดูดมากๆอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็เหมือนกับทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบ เคลิ้มไปกับเขาในทันทีที่ได้พบสบตาได้พูดคุยกันนะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังสำหรับใครบางคนนะ ที่เหมือนกับรักเร็วแล้วก็ ไปแบบใจเร็วด่วนได้อะไรพวกนี้ก็ขอให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ในระยะยาวอาจจะต้องมีการปรับตัวกันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ต้องมีหลายเรื่องแหละที่คุณจะต้องใช้ความอดทนใช้ความ พยายามกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต้องปรับตัวกันหนักมากอะค่ะ แล้วถ้าหากคุณ เหมือนกับแบบ เรียบร้อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่คุณจะเป็นรองในเรื่องของความสัมพันธ์ได้เยอะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็เหนื่อยใจในระยะยาวนะคะ เพราะงั้นยังไงก็ตามแต่นะคะ การที่เข้ามาในรูปแบบของความรักความหลงความเสน่หาตรงเนี้ย ขอให้คุณเผื่อใจเอาไว้ส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคุณจัดการตรงนี้ไปได้นะ มันมีโอกาสที่จะเป็นความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ แต่ถ้าหากคุณเพลี่ยงพล้ำในจุดนี้มันก็มีสิทธิ์ที่คุณจะ อาจจะเป็น อะไรอะเป็นรองในเรื่องของการเลือกในเรื่องของการจัดการความสัมพันธ์นะคะ ขอให้ระวังไว้นิดนึงเพราะว่าไพ่มันขึ้นเนาะเราก็เตือนไว้อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวม แต่ยังไงก็คือไพ่มันขึ้นเราก็ต้องเตือนไว้นิดนึงเพื่อความปลอดภัยสำหรับใครหลายๆคน ซึ่งอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการแบบ มีในเรื่องของตรงนี้ หรือว่าอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะไปกันได้ในระยะยาวไหมนะคะ ก็ขอให้ชัดเจนกับ safe zone ไว้ก่อน เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าจะเป็นแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทานได้ระหว่างคนทั้งสองคน แล้วมันจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเหมือนแบบรักกันเร็วอะแล้วก็เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมากนะ แต่ว่ามันก็ยังจะมีปัญหาให้แบบต้องเคลียร์ต้องแก้ไขกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของคำแนะนำไพ่เพื่อรับมือกับสิ่งนี้นะคะ ที่กำลังจะมาเนี่ยก็คือการเติบโตนะคะ ในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความคิดความรู้สึก เติบโตไปพร้อมๆกันกับคู่ของคุณนะคะ แล้วก็เมื่อคุณนั้นมีการเติบโตมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง มันจะนำพาความสุขที่แท้จริง เข้ามาความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่สดใส และจะเป็นเรื่องราวที่ดี ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันและกันนะคะ เติบโตไปพร้อมกันนะคะ และช่วงเวลานี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะต้องมองใครบางคนเข้าไปให้ลึกถึงจิตใจของเขาว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นเป็นคนยังไง พยายามที่จะสืบลึกเข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ภายใต้หน้ากากที่เขาสวมใส่เอาไว้นะคะ บางครั้งอาจจะเจอกับใครบางคนที่ดูดีมากๆ perfect สุดๆ แล้วดูแบบเหมือนกันรักเราทุกอย่างเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะควรจะไปต่อหรือไม่เนี่ย ขอให้กลับมาเช็คให้แน่ใจก่อนว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากนั้นหรือเปล่านะคะ ตัวตนที่จริงๆที่มันแบบไม่ได้เป็นเปลือกที่เราตกแต่งเพื่อให้เกิดเสน่หาความเย้ายวนใจกับเพศตรงข้ามหรือว่าคนอื่นๆนะคะ เขาเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ ลองสืบลึกเข้าไปให้ค้นถึงจิตใจของเขาให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตาม บางครั้งคุณอาจจะแปลกใจเพราะว่าคนที่คุณจะเจอเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่คล้ายกับคนเก่านะคะ หรือว่าเรื่องราวความรักมันจะวนกลับมาอะไรที่คุณเคยเจออะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาคล้ายๆเรื่องเดิมอะค่ะ เพราะงั้นเขาอยากจะท้าทายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะท้าทายให้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดชีวิต หรือว่าเรียนรู้บทเรียนเดิมๆอะค่ะ เพื่อที่จะได้แก้ไขในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก อะไรก็ตามอะค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาค่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะมั่นคงในอนาคตได้ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อคุณมีความยับยั้งชั่งใจและมีความอดทน มีความให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใครบางคน ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นคนยังไง เพราะงั้นอย่าไปรู้สึกว่าแบบแม่หมอบอกว่าเนี่ยความรักความมั่นคงกำลังจะเข้ามาแล้วคนนี้มั่นคงแน่นอน จริงๆแล้วความมั่นคงคือจิตใจของคุณเองอะค่ะ จิตใจของคุณเองถ้าหากคุณมีความยับยั้งชั่งใจ มีความ รับรู้ถึงตัวตนของคนจากภายในได้อย่างชัดเจนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปอ่ะ สิ่งเหล่านี้มันคือความมั่นคงที่มีอยู่นะ ซึ่งถ้าหากคุณมั่นคงทางจิตใจได้แล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่มันมองผ่านทะลุไปถึงความหลงที่มันมีอ่ะ แล้วมันเห็นตัวตนจริงๆของเขา แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆจากมุมมองนั้น มันถึงจะเป็นความรักที่มั่นคงระยะยาวได้สำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ เพราะงั้นใครก็ตามที่เลือกกองไพ่กองนี้ขอให้ให้เวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ให้เวลาในการพิสูจน์ใจใครบางคนให้ชัดเจนก่อน มันถึงจะเป็นความรักที่มั่นคงระยะยาวได้นะคะ เพราะงั้นสำหรับกองนี้ค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของความรักมากจนเกินไป แต่ว่าคุณจะมีคนที่ดูแล้วเข้ากันได้ดีมากๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามตรงนี้ค่ะ ก็คือค่อยๆดูกันไปนะคะ แล้วก็ใครที่เห็นตัวเลข สี่สี่สี่ ที่ไหนอะไรยังไงเวลาที่คิดอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ เผื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนกับคนในช่องร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดแชร์ การพูดคุยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามสำหรับหัวข้อ pick a card Angel Number สี่สี่สี่ ความมั่นคงที่กำลังมานะคะ เราจะมาดูกันว่าความมั่นคงในรูปแบบไหนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงแบบที่หน้ามือเป็นหลังมือแล้ว เปลี่ยนแบบพลิกแผ่นดินแล้วค่ะ อารมณ์แบบความมั่นคงที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ย คุณจะเป็นคนที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่าง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ จะมีการตัดขาดจบจากเรื่องราวเก่าๆในอดีต ชีวิตที่เคยปวดหัววุ่นวายอะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันกำลังจะเปลี่ยนไป และคุณจะต้องเป็นคนเลือกในสิ่งเหล่านั้น ว่าคุณจะเอายังไงกับอนาคตข้างหน้า ไพ่แนะนำว่าขอให้คุณน่ะตัดสินใจจากเสียงภายในใจของคุณ ตัดสินใจจากเซนส์ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องไปในด้านไหนนะคะ มันอาจจะเหมือนกับมีทางเลือกเข้ามาเยอะมากอะ แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่แน่ใจ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจโดยการฟังเสียงหัวใจของตัวเองและชัดเจนกับมันมากที่สุดแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาความมั่นคง ความชัดเจนในชีวิต การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ชัดเจน การเริ่มต้นใหม่ในการไปต่อกับชีวิตของคุณได้ชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น เพราะงั้นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับชีวิตของคุณเนี่ยแหละ อะไรที่มันไม่ใช่คุณจะต้องตัดใจ อะไรที่มันสามารถจะไปต่อได้ ขอให้คุณเลือกด้วยเสียงหัวใจ เสียงภายใน ด้วยความรู้สึก อย่าไปฟังในเรื่องของเสียงภายนอกมากจนเกินไป หรือว่าไปเห็นแก่ความความเป็นสากลนะคะ การแบบต้องมีความร่ำรวยมั่งคั่งมีเงินทองอะไรพวกนั้นมันเป็นเปลือกของชีวิตที่ ปุถุชนบนโลกนี้เขาเลือกกัน แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขและมีความสำเร็จได้มันต้องมาจาก inner นะคะ สิ่งที่อยู่ภายในของคุณเอง เพราะงั้นไม่ว่าในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีตัวเลือกอะไรเข้ามาขอให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณและตัดสินใจในสิ่งที่คุณชัดเจนกับคุณ เอ่อว่าคุณต้องการอะไรอะค่ะแล้วมันจะนำพาความมั่นคงมาให้กับคุณนะคะ ส่วนคำแนะนำไพ่ Oracle นะคะ ซิมโฟนีที่ไม่สมบูรณ์นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณยังไม่สมบูรณ์คุณยังมีบางอย่างที่ต้องแก้ไขในชีวิตนะคะคุณจะต้องจัดการกับมันก่อนทิ้งอะไรที่ไม่ใช่ก่อนแล้วก็ใคร่ครวญในชีวิตก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะก้าวต่อไปอะค่ะถ้าหากคุณไม่แก้ไขหรือว่าทำสิ่งเหล่านี้ชีวิตคุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะเพราะงั้น ต้องจัดการอะไรที่มันไม่สมบูรณ์แก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมมันก่อน ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนะคะเขาเตรียมการไว้ให้สำหรับคุณนะเขามีสิ่งที่เขาให้คุณไว้ล่วงหน้าละเพียงแค่คุณน่ะเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ขอพรออกไปอะไรที่คุณต้องการอะไรที่คุณอยากจะได้นะคะเพียงแค่คุณขอพรเพียงแค่คุณขอจากจักรวาลจาก Higher Self จากเทวดาประจำตัวเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะตอนนี้ชีวิตของคุณนะมันกำลังจะประสบพบเจอกับความอุดมสมบูรณ์ความหอมหวานของชีวิตการประสบความสำเร็จความรู้สึกที่เติมเต็มอย่างไม่จำกัดนะคะอะไรก็ตามที่มันกำลังจะถูกส่งมาโดยจักรวาลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุณกำลังจะพบมันแล้วเร็วๆนี้คุณจะได้รับการอุ้มชูเลี้ยงดูจากจักรวาลนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นแก้ไขในสิ่งที่ควรจะแก้ปรับปรุงในสิ่งที่ควรจะปรับละทิ้งในสิ่งที่ควรจะปล่อยและ ศรัทธาเชื่อมั่นขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจคุณอยู่ในทุกเส้นทางของชีวิตสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะขอให้คุณมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นมีความชัดเจนในการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะให้คุณผ่านพ้นในจุดนี้ไปพบเจอกับสิ่งที่มีความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะมันเป็นการดูดวงโดยรวมยังไงก็หวังว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะอะไรที่มันไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์การคอมเมนต์พูดคุยหากคุณเห็นเลข สี่สี่สี่ ที่ไหนแล้วก็มีอะไรอยากจะแชร์หรือว่าแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆในช่องได้เช่นเดียวกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อ Angel Number สี่สี่สี่ ความมั่นคงที่กำลังมานะคะเราจะมาดูว่าสิ่งที่จะทำให้คุณมั่นคงเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นด้านไหนบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ช่วงเวลานี้นะคะเหมือนไพ่การเงินค่อนข้างจะเยอะนะคะมีราชินีเหรียญก็มาเด็กเหรียญก็มาราชาเหรียญก็มีนะคะเป็นเหมือนกับความ จะว่ายังไงดีล่ะมันก็ไม่เชิงนะมันเหมือนกับว่ามันมีความเจ็บปวดก่อนหน้านี้มาสาหัสสากรรจ์มากเลยอะสิบดาบก็ขึ้นสามดาบก็มา อะไรที่มันทรมานใจเจียนตายมาก่อนหน้านี้ค่ะมันเหมือนกับคุณได้ เหมือนอะไรอะตายจากไปแล้วสำหรับตัวตนเดิมๆสำหรับปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะมันได้จบไปในจุดนี้ค่ะคุณอาจจะเคยเจ็บช้ำปวดใจทรมานใจกับชีวิตมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะเยอะ แต่ตอนนี้เหมือนเรื่องราวเหล่านั้นนะมันกำลังจะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะมันกำลังจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงคือมันจะไม่ซวยไปกว่าที่คุณเคยซวยก่อนหน้านี้แล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นสิบดาบนี่มันที่สุดของชีวิตละมันเจ็บจี๊ดมันสุดๆไปแล้วอ่ะใครบางคนอาจจะถึงขั้นล้มล้มแบบล้มหน้าแบบเป็นลาบกองอะไรอ่ะ คือล้มละลายหรือว่าทำให้ชีวิตแบบมันพลิกไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาคุณอาจจะได้พบกับคู่ที่เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินหรือใครบางคนอาจจะได้สิ่งดีๆที่คุณต้องการเป็นการเริ่มต้นที่จะทำให้คุณนั้นได้พบเจอกับความสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จนะคะมันมีแบบมันเป็นไพ่ของพ่อแม่ลูกอะที่แบบถือเหรียญไว้ในมืออะมันเหมือนกับว่าใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าอาจจะมีใครที่เข้ามาเป็นคนในครอบครัวแล้วทำให้ชีวิตของคุณนะสนับสนุนกันไปให้ประสบพบเจอความสำเร็จความก้าวหน้าความมั่งคั่งมั่งมีนะคะอะไรที่มันเคยทรมานจิตทรมานใจก่อนหน้านี้มันกำลังจะจบลงแล้วมันกำลังจะเริ่มต้นสิ่งที่มันดีงามสิ่งที่มันเป็นเหมือนของขวัญของรางวัลเป็นกำลังใจในการไปต่อของชีวิตใหม่นะคะ ส่วนคำแนะนำไพ่ Oracle นะคะการรับมือกับความมั่นคงนี้นะคะก็ ขอให้คุณคิดบวกนะคะเกาะสมบัติกำลังจะมาค่ะกำไรทางการเงินโชคลาภความเชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์ของคุณมีมากแค่ไหนคุณก็จะได้รับสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นความเชื่อเหล่านั้นนะคะเหมือนกับคุณจะต้องเปิดเปิดศักยภาพทางความเชื่อทางความคิดกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้นะมันจะทำให้คุณนั้นดึงดูดสิ่งที่เป็นโชคลาภการเงินการงานความมั่นคงความมั่นคงความโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะอย่าลืมที่จะแบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากคุณได้อะไรมาบ้างไม่มากก็น้อยเนี่ยคุณก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกเล็กๆน้อยๆที่คุณพอจะให้ได้อาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินก็ได้ค่ะแต่หมายถึงการแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบข้างพยายามที่จะทำอะไรที่มันเป็นในแง่บวกในแง่ดีการมีความคิดดีทำดีนะคะแล้วก็เห็น ชอบในสิ่งดีๆอะไรพวกนี้ค่ะการที่คุณเป็นคนดีมันจะยิ่งสนับสนุนการเงินการงานความมั่งคั่งให้มันมากยิ่งขึ้น และเร็วๆนี้ค่ะมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะ guideline นะเขาจะส่ง message มาให้กับคุณนะคุณอาจจะเห็นตัวเลขเนี้ยบ่อยๆในช่วงเวลาไหนอย่าง สี่สี่สี่ ใช่ปะเพราะมันอยู่ใน Angel Number คุณอาจจะต้องคิดว่าเออแบบพอคุณเห็นตัวเลขเนี้ยแล้วคุณกำลังคิดอะไรอยู่กำลังอยากจะทำอะไรกำลังอยู่ในช่วงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องสังเกตนะคะเพราะว่าเขาจะส่ง message มานะเขาจะบอกว่าคุณควรที่จะไปในทางไหนแก้ไขชีวิตคุณในรูปแบบไหนนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยมันมาถึงจุดสิ้นสุดของ สิ่งต่างๆอะค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องก้าวออกจากชีวิตเดิมๆ ตัวตนเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ คุณอาจจะรู้สึกกลัว รู้สึกกังวลใจอะ แต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบพีคสุดแล้วอะ มันถึงเวลาที่คุณต้องทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยง เป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยอะ แต่ว่าจุดเวลาเนี้ยคือคุณจะต้องแบบ จะต้องลงมือทำอะ จะต้องกระโดดออกจากความกลัวเพื่อไปยังจิตวิญญาณที่มีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น มีความแบบ กล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณจะเป็น จะต้องทำ ในสิ่งที่คุณจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เพราะงั้นขอให้คุณมีความศรัทธา แล้วก็ฟังเสียงหัวใจของคุณเองอะค่ะ ก้าวออกไปพ้นความกลัวของคุณออกไปอะค่ะ แล้วคุณจะได้พบปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนกองนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองคุณอยู่ เขาส่งข้อความให้กับคุณอยู่ อย่างเลขสี่ใน Angel Number เนี่ย มันก็หมายถึงการเป็นคนที่ต้องปกป้องคนอื่น คนที่ต้องเป็นผู้นำ คนที่ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อ คนในครอบครัวคนที่คุณรักนะคะ เพราะงั้นกองนี้ค่ะ มองว่าคุณจะต้องก้าวไปสู่จุดที่มัน ต้องตัดสินใจอะ ต้องลงมือทำอะ แล้วเชื่อมั่นในความศรัทธา กับคนที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ เขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง คอยช่วยเหลือ คอยนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่มันจะได้รับโชค ได้รับความแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในการคิดดี ทำดี พูดดี แล้วก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันการช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ไม่มากก็น้อย อาจจะไม่ใช่การช่วยในเรื่องของการเงินเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ ยังไงมันอาจจะเป็นการดูดวงโดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคำพูดนะคะ ก็หวังว่าจะมีอะไรที่มันพอจะไปไกด์ไลน์คุณให้เอาไปประโยชน์ เอ่อ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ การคอมเมนต์พูดคุย การกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ